การสงกรานต์แล้วนะนายทุกคนค่ะนี่คือคลิปแรกคือเกมของตัวสงกรานต์มาแล้ว
มาจ้า ถ้า
แต่ว่าตอนนี้ของวันสงกรานต์นะคะที่ก็มาแต่งชุด
ในเฟซบุ๊ก มีเราเป็นเพื่อน
ละครพื้นเรื่องวันสงกรานต์ซื้อของวันสงกรา
ในเฟซบุ๊กเองมีเราเป็นเพื่อนไหม
นต์ นี่ฉันซื้อ
เราถาม
ทุกคน อันนี้คือทำไปเล่นขำนะวันสงกรานต์อะไรที่ไม่ได้ส่งเงินมาฉัน นะคะไม่เป็นไรหรอกนะ หนูทำไม่ได้อ่ะ
เราเพิ่มเพื่อนไปแล้วไปรับด้วย
ในเฟซบุ๊กที่มันเหมือนเต็มปอดใช่ไหม
ในเฟซบุ๊กเราเพิ่มเพื่อนไปแล้ว
นี่นะคะ นายไปซื้อกันดีกว่าที่มี
ไม่เวลา
ตาด้วยนะ
จะเล่น เวลาจะเล่นเราก็โทรถามกันได้ไง
โอ เคนะโอเค เถอะนะไม่ใช่ไม่เลือกดาวอ่ะ จะซื้ออะไร ซื้อนะคะซื้อนะคะ ไหนดูซิ ไหนดูซิไหนดูซิ ไหนดูนะของฉันโดนกันยังไงเนี่ย
รับเพื่อนน้อง
ใช้กัน
ยังไม่ได้ดู
อุ๊ยอันนั้นสวยจัดแต่อยากได้อันนั้นกันนะ
โอ๊ยแล้วมันออกไม่ได้หรือไง
ฉันจะซื้อเป็น
แล้วมันออกไม่ได้หรือไงเลย
อันนี้แล้วนะก็
อีแต่
ไม่ขายนะเนี่ยนายซื้ออันไหนอ่ะ ก็ได้ฉันซื้อเป็น อันไหนดีอ่ะ ก็ได้ฉันซื้ออันนึงเลยนะ ฉันซื้อกระถางอันนี้ก็ได้แล้วกระถาง ใช่ไหมก็ดีเลยนะเนี่ยไหนดูซิ ซื้อเอาดาวนะคะว้าวดาวเนี่ยมันจะไม่ทอนกันนะคะเนี่ยมาเลยนะบ๊ายบาย นะคะ เดี๋ยวเนี่ยจะตายนะจ้าบ๊ายบายเลยไปกันนาย เทศกาลสงกรานต์แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะฉันจะได้เล่นสงกรานต์วันนี้เขายังไม่จัด งานกันหรอกนะเขาจะจัดตอนบ่ายๆเขาซื้อตอนนี้บ่ายแล้วครบ จะต้องเขานั่นไปซื้อของกันเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อของดิ ตัวเล่นสงกรานต์ ใส่ ของว่า สวยจังนะนายนี่ฉันไปกระถางนี้แล้วก็เอาน้ำมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยเอาน้ำไงล่ะ นี่เซแซมมาเร็ว ไหนนี่ซื้อของนี่ อุ้ยฉันจะซื้อหมวดอันนี้นะหมวกฉันเลยฉัน ซื้อหมวกอันนี้แหละไหนสวย ดีนะฉันซื้อหมวกเลยนี่ซื้อของ ฉันซื้อเป็นอัน ดีนะมีแต่ของที่สวยๆนะ ฉันซื้อเป็น ฉันซื้อเสื้อสอดค่ะนั้นน่ะจะได้เอามา เล่นนะ พอดีเสร็จแล้วค่ะกี่แบบ 1 2 4เสร็จแล้วนะคะบัตรเครดิตใช่ไหมคะนี่ค่ะ ได้เลยนะคะว้าวนี่เสื้อใหม่ใช่ไหมคะใช่ค่ะขึ้นมาใหม่มาได้เลยนะคะ ได้เลยเหรอนี่นายไปเล่นสงกรานต์กันเขาบอกว่าจะเล่นสงกรานต์ใช่นี้แหละนี่เขาบอกที่นี่ ก่อนละกันที่อยู่หน้าเว้ย นะ ถ้าการสงกรานต์มันก็อยากเล่นมันก็มีบัตรเครดิตนะ มันก็มีบัตรนี้ เครดิตสีตามที่เขาบอกไว้เลย เนี่ย ดีนะเอ้ย ตัวนี้หายไปไหนคะโอ้หายไปไหนคะ ซื้ออันไหน นะ ฉันซื้ออันไหนดีกระเป๋าไม่เกี่ยวใช่ไหมคะใช่ คุณเลือกที่จะซื้ออันนี้นะคะ คุณจะได้เอาไปเล่นอย่างนี้นะคะบัตรเครดิตใช่ไหมคะนี่นะคะฉัน นี่ค่ะบัตรเครดิต ฮะ ได้แล้วนะคะคุณรุน ซื้อใหม่นี่แหละที่จะซื้อนี่แหละ ก็ได้เอาความไปเล่นกับคนอื่นคุณลุนมาแล้วโอ้คุณลุนเล่นด้วยอย่างนี้ เอ้ยมันไม่ใช่วันเล่นสเก็ตบอร์ดนะฉันจะเล่น นะ เพิ่มเติมของนะคะ อยู่เพิ่มเติมของให้ตาไปเลย นี่พ่อหนูอยากได้แบบไปสิ มาเร็ว จ้านี่ค่ะ นี่ ไปกันเถอะเลยลูกฉันน่ะ มาแม่ หนูอยากจะซื้อของมาสงกรานต์แล้วได้แต่มีอะไรสิ ขอได้นะจ๊ะนี่ พ่อมีแล้วจ้ะพ่อลืมเอามาเลยนะ ว้าวพ่อปีดาใช่ไหมคะเนี่ย จะเพิ่งรู้เลยนะคะ ไม่ทราบว่าจะซื้ออันไหนไหมคะวันสงกรานต์คุณ จะดูใช่ไหม ใช่ครับผมไม่มีผมไม่ครบครับ แต่ตอนนี้หิวน้ำใช่ไหมคะก็หิวน้ำอ่ะได้จับกินน้ำได้จ้า นี่ มันไม่มีแก้วอ่ะ หิวน้ำนะจ๊ะกินน้ำได้เลยจ้ะ น้ำสบายใจเลยบอกเลย หนูอยากได้หุ่น นั่นนะอยากได้แว่นตาค่ะ แม่หนูอยากได้แว่นตามันสวยอยากได้ หนูจะซื้อแว่นตาสีนั้นนะคะ แต่หนูจะซื้อซอนอันไหนดีหนูไม่เคยเป็นสงกรานต์นะกระเป๋าก็มี ซื้อหมวกแล้วกันนะ ซื้อหมวกนี้แน่เดี๋ยวฉันล่ะโอ้โห ของมันก็เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ดีแม่ซื้อแป้งแล้วกันนะ แม่จะซื้อลิปครีมนี้แล้วกันนะอุ้ยไม่ใช่คอ อุ้ยไม่ใช่คออันนี้ สวยไหม แบบนี้แหละจะได้ น่าจะได้สวยๆนะ แต่พ่อฉันจะซื้อเสื้อกันหนาวฉันหนาวหนาว ตอนนี้ เสื้อนี้ หนาวขนาดเลย ซื้อแค่นี้นะคะ ลูก ซื้อเยอะมากเลยไม่รู้ นี่จะขายของดีมากเลยนะจ๊ะเนี่ยดาวเหรอคะ ดาวดีมากเลยนะคะ หนูได้แล้วไปต่อแถวจะดู ไปตัดแถวไปตัดแถวนะ นี่เลย อุ้ยวันสงกรานต์แล้วเหรอฉันไม่เป็นไรหรอกฉันไม่เล่นสกูตเตอร์ ฉันอยู่ในคนนะ วันสงกรานต์เป็นนี้ฉันเป็นคนเชียร์นะ วันสงกรานต์จะซื้ออะไรอีกไหม วันสงกรานต์ค่ะ ใครจะซื้ออะไรไหมคะ ซื้ออะไรไหมคะวันสงกรานต์ค่ะวันสงกรานต์ วันตมปีนี้ฉันจะมาแล้วล่ะ พ่อเขาอยากจะมา นะครับ ลูกจะซื้ออะไรจ๊ะ แม่ครูอะไรจะแม่ ครูหรือเปล่าเอาเหรอคะ แม่คะหนูจะซื้ออันไหนอ่ะ ก็จะซื้ออันไหนก็ได้แต่แม่มีของเยอะๆ
พอนะมันเย็นแล้วนะ
แต่ว่าพี่น้อง
โอเคไหม โอเคไป3 โมงแล้ว
โอเคนะคะ
ตาว่า
ตอนนี้กี่โมงนะ
3 โมง 15 นาฬิกาแล้วดูสิ
หนูอยากซื้อโทรศัพท์หนูจะซื้ออะไรนะ แม่ขอโทรศัพท์ หนูจะซื้ออะไร น่าซื้อสัตว์ ที่หนูชอบนะเนี่ย
หาไม่ได้นะครับ
หนูซื้อเป็นอัน นี้นะแม่
เพราะอะไรเล่นงานแล้วลูก
หนูซื้อแว่นตาแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะเล่นทั้งงานแล้ว พอน้ำลายสอนเลย อัปเดตได้แล้วค่ะ
หนูซื้ออะไร หนูซื้ออันนี้หนูจะซื้อ
อืม
จะอันนี้มันดีนะคะ มันดีมากๆเลยนะลูก
ตาลี
บ๊ายบาย
ไปเขาจะปิดแก่แล้ว
ทำอะไรดีอ่ะ ซื้อของแค่นี้ใช่ไหมคะได้ค่ะไปเลยนะ เนี่ยเขาบอกขอสีก็มาได้ นะจ๊ะ แต่ว่ายังไม่มีเงินของ ขวัญก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ป้าสุมาเล่นกันจ้ะเอ้ยฉันเล่นด้วยจ้ะ ขอซื้ออันไหนดีไหมคะฉันจะซื้ออัน ไหนที่ฉันมีแบบเจดีสีดำ ฉันซื้อเป็นปืนฉีดน้ำอันนี้นะคะ ฉีดน้ำแบบนี้เลย ฉันจะฉีดแบบน้ำแบบนี้เลยอ่ะ เอ้ยฉันเอาปืนฉีดน้ำสีนี้ดีกว่า ฉีดเลย วันสงกรานต์แล้วเนี่ยวันสงกรานต์ด้วยอ่ะ ไม่กี่บาทคะ อุ้ยอันนี้3 บาทก็นี่เลยค่ะ ป้าสุดีจังเลยฉันไปแล้วล่ะ เลย ไม่อายคนหลังนะ
แม่จะทำ
เอ้ยแฟนหายไปไหนไม่รู้
เออ เหรอคะ
นี่แฟนเรามาซื้อวันสงกรานต์กันนะแขวน โอเคเดี๋ยวซื้อของอะไรดีอะวันสงกรานต์ของก็เยอะแยะ วันนี้เขาให้ของฟรีนะ ฉันซื้อแว่นตาดีถ้าของฟรีขนาดนั้นนั่นก็ ฉันเอาแว่นตานี้แหละแว่นตาเปลี่ยนใหม่เป็นแว่นตานี้ละกัน
อุ่นก่อนไหม
ไป ที่ว่าบังคับด้วยอากาศไม่ร้อนไปได้อยู่
อากาศก็คือเป็นสงกรานต์แบบนี้แหละทุกคน อากาศที่ดีดีนะเนี่ย
แต่เขาก้นควงอยู่ใกล้แมคโครแล้ว
อะไรคะ ซื้อของแค่นี้ก็ไปได้เลยจ้าขอบซื้อกันหมดเลย
มันเป็นทอดไปเลย
คนหมดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้เล่นน้ำคลองแล้วนะคะ
ทำไมอ่ะ น้ำคอนปิดเหรอ น้ำคอนเป็นไร
น้ำคลองตกปรก
น้ำคอนมีสกปรกเหรอ
ครับ ที่มันแล้วสงกรานต์เบิดเวลาเล่นน้ำหรอก ได้ไหม มันหมดเวลาเล่นน้ำแล้วค่ะ
เสื้อกันหนาวหนูซื้อแว่นตาแล้วหนูจะซื้ออะไรเนี่ย ว้าวมีคนซื้อแว่นตาปืนฉีดน้ำมาด้วย
ปลาแล้วค่อยมาเลี้ยงนะ ตำรวจบ่มีหนูก็
มาแล้วมาแล้วสวัสดี สวัสดีทุกคน ปาร์ตี้วันสงกรานต์ กันใช่ไหม แม่แอร์ปิดเลยใช่ไหม
ใช่ หนูมันหมดเวลาแล้ว
เอา ฮะ คนก็จะมาเล่น สงกรานต์วันนี้คนไม่ค่อย ใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวไปสงกรานต์จะมีการแจกนะจ๊ะวู้มีคน ใช่ไหม นะจ๊ะเดี๋ยว นะจ๊ะ
หมดเวลาแล้วนะลูก
แป๊บนึง โอเคนะจ๊ะ
บางค่อยๆเนี่ย บางแห้งแตก
บ๊ายบาย